สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับ โค่ยทูยู นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอัปเดตงานสร้างบ่อปลาคาร์ฟทำห้องฟิตเนสจัดสวนตกแต่งภูมิทัศน์รอบตัวบ้านเลยนะครับผมที่บ้านลูกค้าโซนบางพลีนะครับ ตอนนี้บ่อปลาก็อยู่ในขั้นตอนการเดินระบบท่อต่างๆนะครับ ทั้งในบ่อปลาและก็บ่อกรองนะครับผมไม่ว่าจะเป็น skimmer ท่อพ่นน้ำท่อม่านน้ำตก แล้วก็ท่อระบบบ่อกรองต่างๆนะครับผม ในส่วนของบ่อกรองตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทำ slope บ่อกรอง และหลังจากนั้นก็จะเป็นการเกาะกั้นช่องกรองนะครับผม นี้ในส่วนของห้องฟิตเนสนะครับ อยู่ในขั้นตอนการทำหลังคาเดินสายไฟเดินระบบต่างๆนะครับผม ในส่วนของพื้นที่ด้านหลังบ้านกับข้างบ้านนะครับ จะเป็นทางเดินพร้อมมีหลังคานะครับ แล้วก็จะมีห้องซักล้างนะครับ พร้อมมีฉากกั้นด้วยนะครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็เป็นสัดส่วนนะครับผม ยังไงก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับ